เหมือนจะมีปัญหาแล้ว
ใช่แต่คือพอแบบมาถึงข้างหน้าเขาบอกว่าไม่ใช่แค่เข้าอ่ะก็ต้องจอง เข้าใจปะคือแบบเขาเขียนว่าแบบ no entry if no reservation ขับรถอะไรอ่ะ
ร้อนอยากให้ตรงนี้โดนแอร์ แต่ต้องจับพวงมาลัยร้อน
คนวันนี้เราจะพาไป Red Rock กันนะคะ ซึ่งมันแดงจริงๆเว้ย ดูดิ แบบมีแดงอยู่อันหนึ่งอะข้างหน้า ก็คือมันอะอยู่ข้างหน้าแล้ว แล้วเราก็เห็นแล้วว่า แดงจริง แล้วก็คือ น่าจะร้อนจริงคน Red ไหมจ๊ะ <laughs> ไม่ได้ทานะสีเป็นแบบนี้ Visitor Center อีกแล้วจ้า มาทำอะไรอะ แกมาทำอะไร
เรามาปั๊ม
<laughs> ได้มาอีกแล้ว คนดูวิว เราจะถ่ายอีกกี่คลิปบอก มันสวยทุกทีเลย ทุกคนเรากำลังจะไป Death Valley นะคะ ก็ดำๆแบบนี้อ่ะ ใช่ <laughs> Visitor Center นะจ๊ะ ก็คือ ร้อนมาก ทุกคน 50 องศา Oh my god คือความรู้สึกมันก็คือเหมือนอยู่ในห้องซาวน่าตลอดเวลา
ห้องน้ำอยู่นี่
ไหนคืออีกอันนึง โชว์หน่อย
แต้มแต้ม
แต้มแต้ม นี่ เรา มาทะเลทราย ทารามเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูนะจ๊ะ จะมีจุดถ่ายรูปจุดหนึ่งใน Death Valley นะคะทุกคนที่ มันจะเป็นทะเลทราย แล้วคือตอนแรกอ่ะเราก็กะว่าเราอ่ะจะแต่งตัวแบบพลิ้วๆ เพื่อที่จะลงไปถ่ายรูปเว้ย แต่พอเราเช็คอากาศปุ๊บเราแบบ ไว้ไปถ่ายเวียดนามละกัน ร้อนไม่ไหว ทะเลทราย โอ้ ทะเลทรายแบบทะเลทรายจริงๆอ่ะทุกคน <laughs> ทุกคนเราเห็นรถคันหนึ่งจอดอยู่ตรงนั้น สู้ๆนะคะ คนดูทางอันนั้นดิ เดี๋ยวเราต้องไปอ่ะ <laughs> โอ้โห Morning สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราออกเดินทางแต่เช้านะคะ เพราะว่าเราจะต้องตียาวขึ้นไป Yosemite นะ แล้วก็คือเราอะคำนวณเวลาผิด เพราะว่า เราไม่ได้หาสถานที่ท่องเที่ยว คือมันจะมีแบบviewpoint ที่เราจะแบบสามารถไปเดินหรือว่าไปถ่ายรูปสวยๆได้ แต่คือเราแบบเดี๋ยวเราค่อยหา แล้วใน Google Map อะเราก็ปักแค่ Yosemite National Park มันก็คือแบบจะเป็นจุดไหนก็ไม่รู้ของ
แค่ทางเข้าอะไรเงี้ย
ใช่มันอาจจะเป็นแค่ทางเข้าหรือมันอาจจะเป็นแบบจุดยอดเขาหรือคือมันคือจุดอะไรก็ไม่รู้อะแล้วคือพอเรากดอะมันก็3 ชั่วโมงกว่าเราก็เฮ้ย3 ชั่วโมงกว่าเราโอเค แต่พอเรามาหาจริงๆอะทุกคนคือการที่จะเข้าไปใน valley ของมันอะก็คือเข้าไปข้างในอะมันใช้เวลาอีกประมาณชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมงอะซึ่ง
5 ชั่วโมง
จากที่นี่ไปจุดที่เราปักก็คือ3 ชั่วโมง50กว่าก็ประมาณ4 ชั่วโมงใช่ปะถ้าเข้าไปข้างในอีกอะก็เป็นแบบ5-6 ชั่วโมงอะคือแบบ เรา plan เวลา ไม่ได้ดีขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบจุดมันเปลี่ยนทุกอย่างมันก็เลยเปลี่ยน ก็วันนี้เราจะพาไป Yosemite เหมือนกัน แต่ว่าเป็นรอบนอก <laughs> ซึ่งคิดว่ามันก็จะสวยเหมือนกัน แต่ว่าถ้าใครจะมาก็ให้หาจุดปักดีๆนะคะทุกคน เพราะว่ามันทำให้แผนเราเปลี่ยนได้จริงๆ Let's go ต้นไม้แล้วจ้า ผ่านความแห้งแล้งมาแล้ว ทุกคนเราเจอต้นไม้แล้ว ที่ปั๊มน้ำมันตรงทางเข้า Yosemite National Park นะคะ ซึ่ง <laughs> ใครจะเติมเติมเมืองก่อนหน้ามาเลยจ้า แพงมาก Oh my god ที่ทุกคนเห็นกระจกเป็นรอยเพราะว่าด้วยความที่รถมันวิ่งเร็วอะแมลงมันบินมาตายหน้ารถเว้ย <laughs> สู้ๆ จ๋าก็จะเป็นเทือกเขาที่มีต้นไม้ค่อนข้างเยอะ ทุกคนคือมันติดยาวออกมาข้างนอกนะคะ นี่คือที่ที่เรากำลังจะไปจ่ายเงินค่าเข้า <laughs> วันนี้วันพุธ กลางสัปดาห์ ดอกกุหลาบ
ไม่อยากได้ ขอร้อง
<laughs> ทำไมอะ ดอกกุหลาบไง ทุกคนคือเราอะขึ้นมาบนเขาแล้วคือมันคือที่สูงอะชีโต๊ะจะแตกแล้ว โอ้ my god น้องไม่ไหวแล้ว ตอนเราเช็คในเว็บอะคือเราก็เห็นแล้วแหละว่าแบบมันมีให้กดจอง แต่เราอะเข้าใจว่าคือจองที่พัก เพราะว่าด้านในอะมันมีที่พักเว้ย
เหมือนจะมีปัญหาละ
ใช่ แต่คือพอแบบมาถึงข้างหน้าเขาบอกว่าไม่ใช่แค่เข้าอะก็ต้องจอง เข้าใจปะคือแบบเขาเขียนว่าแบบ no entry if no reservation เราก็เลยแบบ ไม่รู้ว่าจะได้เข้าไหม แต่ว่า ก็ต้องลองถามเขาก่อน คนก็คือคุณลุงอ่ะน่ารักมาก ก็คือเราอ่ะจอดคุยกับเขาว่าแบบเฮ้ยเราไม่รู้จริงๆว่ามันแบบต้องจองมาแล้วแบบเราสามารถทำอะไรได้บ้าง แล้วคือเขาก็เห็นว่าหน้าเราอะเอเชียมากนั่นแหละ เขาก็เลยถามว่าแบบ where you from <laughs> ก็เลยบอกว่า Thailand เขาก็เลยแบบ ทำหน้าคิดแล้วก็หยิบกระดาษอันนึงขึ้นมา แล้วก็จดป้ายว่าแบบป้ายทะเบียนเราชื่ออะไร แล้วก็ถามว่าเราจะอยู่กี่วัน แล้วเขาก็ให้ป้ายใบหนึ่งมาก็คือเราบอกเราจะอยู่แค่วันเดียวก็คือเป็น one day pass คือแบบน่ารักมาก ไม่งั้นก็คือไม่ได้เข้ามาแล้วอะ นี่เขาให้ป้ายอันนี้มาแปะหน้ารถนะคะทุกคน เราก็ได้เข้ามาแล้วเรียบร้อย <gasps> ทุกคนอากาศดีมาก แม่น้ำลำธาร ไปแล้ว ดีมากทุกคนแบบเย็นๆ แล้วก็มีแดดก็คือแบบไม่หนาวไม่ร้อนนะคะ ขนาดเราอะไม่ได้แบบ เข้าไปข้างในอะเรายังรู้ว่าแบบมันสวยสวยจริงๆ ก็ใครมีโอกาสก็อย่าลืมเข้าไปใน valley นะคะ แต่ว่าน่าจะต้องใช้เวลาสักแบบ3 วันอะไรอย่างเงี้ยแบบก็คือนอนในนั้นไปเลย
ตอนนี้เราแวะอีก จุดหนึ่ง คือสวยมาก ดู
ตรงนู้นเหรอ ได้ เรากำลังจับลมอยู่ <laughs> ความเย็นนี้ อะไรเอ่ย ไม่มีประทุนให้เปิด <laughs> สลูปก็ไม่มี สลูปก็ไม่มี แต่อากาศดีมากเลยทุกคน เข้าเนวาดาอีกแล้วจ้า
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน
Olive Garden ค่ะทุกคน มันเป็นร้านอาหารอิตาลีซึ่ง อร่อยอยากกลับมากินนานแล้ว แต่คือไม่ได้กินสักที
อันนี้คือเป็นซุป
ซุป
อะไรอ่ะ
เป็นซุปผัก คือเขาจะมีให้เลือก มีไก่ มีอะไรอย่างเงี้ย แต่เราอยากกินซุปผัก เราก็เลยสั่งซุปผักมา แล้วก็ใส่ชีส อันนี้ก็คือเป็น service ก็คือเป็นขนมปัง
อิ่ม อิ่มแล้ว
ใจอยากยังไม่มา
อิ่มแล้ว
ค่ะไซส์นี้คือไซส์ที่ เป็นแค่1ออเดอร์ แต่ว่าแบ่งเป็น2จาน
เครียด
<laughs> ที่นี่เขากินกันไซส์ใหญ่
ด้วยความที่สปาเกตตี้มันมากับกุ้งใช่ปะ แล้วเราก็แพ้กุ้ง แต่ว่าตีอ่ะบอกว่าถ้าไม่กินกุ้งอ่ะมันจะไปอร่อยยังไงวะ เลยอ่ะก็ได้กินไปหนึ่งชิ้น โอเค ปากบวมจบ
ไม่ ทุกคนมันไม่ใช่เรื่องจริงเว้ย คือเขาอะบอกว่ากินกุ้งไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน แต่มันอะเอาส้อมอะจิ้มกุ้งแล้วก็เข้าปากแล้วก็มองหน้าเขาด้วยความท้าทายว่ากูกินได้
ปากกูบวมไม่หยุดเลยร้อนมากเลยตอน
สมนะ ตอนตักเข้าปากคิดอะไรอยู่
ก็กุ้งไทยกับกุ้งอเมริกามันไม่เหมือนกัน บางทีแพ้ที่ไทยอะอเมริกามาจะไม่แพ้ไงเข้าใจปะ
คือไอ้ซุปที่กินอะมันคือของฟรีเว้ย คือเขาจะให้ซุปแล้วก็ให้ขนมปังใช่ปะ แต่คือนี่
เราไปขอซุปเขากลับบ้าน
แล้วบอกเขาว่าอะไร
Can I have soup to go
แล้วเขาทำได้ไง
ทำได้แบบอ่ะโอเค
ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองคาสันซิตี้นะคะ ก็คือเราพักที่นี่เป็นเมืองที่ใกล้ๆกับ South Lake Tahoe ก็คือขับรถไปประมาณสักแบบ 20 นาทีก็คือถึง South Lake นะ แต่งตาน่ารัก เฮ้ย
โอ้
เราเจอป้ายหมีอีกแล้ว เราอยากเจอหมี ทุกคนว่าเราจะได้เจอหมีไหม ทุกคนมันไม่ใช่ทะเลนะ มันคือทะเลสาบเฉยๆ ถามตอบกับแพตตี้ ทุกคนรู้ไหมทะเลกับทะเลสาบต่างกันยังไง
น้ำจืดน้ำเค็ม
ก็ จะเรียกว่าใช่ก็ใช่ แต่ว่าจริงๆแล้วคือทะเลมันคือสิ่งที่มันเป็นอาณาเขตเปิด ก็คือทะเลจะไปเชื่อมต่อกับพวกแบบ เขาเรียกอะไรที่ใหญ่ๆ มหาสมุทรหรือแบบอะไรอย่างเงี้ย ถ้าทะเลสาบอะอาณาเขตมันจะเป็นอาณาเขตปิดอะแบบมันปิดอยู่ในวงจรปิด <laughs> งงปะ ทุกคนคือใครที่เขาแบบ ปั่นก็คือปั่นจริงจังอะคือมันขึ้นเนินแบบเนี้ยมันแบบ โอ้ my god ไม่ไหวอะ ไม่ใช่เขาไม่ไหวเราไม่ไหว ใครมาที่นี่โปรดขับรถให้แข็งทุกคนดูข้างๆ คือมันไม่มีอะไรกั้นเลยเว้ย คือแบบแล้วเป็นสองทางแบบ ก็คือ เนี่ยลงไปอย่างเงี้ย ก็คือถ้าลงไปก็คือลงไปอย่างเงี้ย ตรงนั้นไหมคะ Emerald Bay ค่ะ แต่ไม่มีที่จอดเลยจ้าฉันก็ไม่รู้ว่าจะลงไปยังไง ทำยังไงดีนะ ก็คือคนแบบโอ้ my god คือเราเลือกที่จะกลับมานะคะทุกคน แต่ว่าเขาลงมาคนเดียวเพื่อถ่ายวิว <laughs> ส่วนแพมก็คือวนรถต่อไป เพราะว่ามันไม่มีที่จอดนะจ๊ะ ฉันมาคนเดียวแล้วฉันยังต้องมาปีนหิน ปีนหินขึ้นไปกันจ้า ฮึบ ฮึบ นี่ มันคือวิวนี้ทุกคน สวย แต่ฉันขึ้นมาคนเดียว และลมแรงมากเลย ถ่ายไงดีล่ะ มันมีทางดีๆให้เดินเข้าไป ถ่ายรูปตรงนั้น แต่ฉันปีนหินขึ้นไปตรงนู้น เก่งจริงๆ ตอนนี้เราอยู่ในตัวเมืองแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นฝั่ง North ก็จะเป็น North Lake Tahoe แล้ว ก็จะมีร้านอาหาร มีสวนสาธารณะ มีทุกอย่าง
เราถึง beach แล้วทุกคน
อยู่ที่ King's Beach
beach ที่ไม่เหมือน beach คือลมแรงและอากาศแบบประมาณ 20 องศาได้ เป็นไงบ้างจ๊ะ
ก็คือถ้าเราจะลงไปตรงนู้นอ่ะ มันจะคือ Speedboat Beach แต่คือคิดว่าไม่น่ามีที่จอดรถก็เลยจอดที่นี่
อ่ะฮะ ลมแรงมากแก และพี่เขาใส่กระโปรง
ทุกคนเรารู้สึกว่า Lake Tahoe อ่ะไม่ว่าจะ North หรือ South มันเหมือนเมืองต่างอากาศอ่ะ ซึ่งแบบคือวันนี้วันพฤหัสไม่ใช่แบบ weekend อะไรเลย แต่คือก็คือคนเยอะมาก แล้วก็มีทะเลให้เล่น ก็กิจกรรมทางทะเลก็พวกคายัก rafting หรือแบบอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าในช่วงหน้าหนาวก็จะมีสกีมีอะไรแบบนี้ด้วยก็คือมีหลายอย่างมาก ก็คือถ้าใครมาซานฟรานแล้วก็ขับแวะมาก็คือได้ ส่วนตอนนี้พวกเราไม่ไหวแล้วเพราะว่าลมแรงมากคือตาแบบ ไม่ไหว <laughs> ตอนนี้เรากำลังจะเข้าซานฟรานซิสโกแล้วจ้า เข้าเมืองแล้ว Let's go คือเราอะเช็คอากาศที่ซานฟรานซิสโกตั้งแต่ก่อนมาแล้ว แล้วก็คือ มันบอกว่ามันจะเป็น 10 ต้นๆ จนถึง 10 ปลายๆ ทุกคน แล้วก็ด้วยความที่อาจจะมีลมแรงด้วยนะคะ ก็เราก็เลยเตรียมชุดที่ค่อนข้างแบบระดับหนึ่งมา แล้วก็มีคนท้าทายอีกแล้วว่า
มันจะหนาวขนาดนั้นเลยเหรอ ก็ที่อื่นมันตั้ง40 50เป็นไปไม่ได้ปะ
เราอัดคลิปนี้ไว้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกัน ไม่นะ
จะกลับบ้านแล้วอะไม่อยากกลับ
<laughs> นี่อาทิตย์ที่2เอง
อีกแป๊บเดียวเองไม่อยากกลับ
มีเด็กงอแงไม่อยากกลับบ้าน อันนี้มันคือแบบนวัตกรรมอะ <laughs> ดู อันเนี้ยคือมันมีสายยาวมาด้วยกันใช่ปะแล้วคือถุงมันใหญ่มากอะ เราก็เลยเอาใส่ไว้ตรงกลาง แล้วเราก็ดึง เฮ้ย ดูดิ คน มีคนดราม่า
คิดถึงหมา
เอ้า เสียงขึ้นจมูกนะ เอ้า เอาแปะรูปตึม ตอนนี้เรากำลังเข้าซานฟรานค่ะทุกคน แต่คือทุกคนดูฟ้า ครึมมาก โอ้ my god
ฝนมาแล้ว
ข้างนอกตอนนี้ 19 องศาแล้วจ้า ไหน ใครไม่เชื่อ
ไม่หนาว
<laughs> โอ้ย จะคอยดู ซานฟรานแล้วจ้า 16 องศาจ้า ไหนแกบอกไม่หนาว
จริงๆ
<laughs> มันจะหนาวแค่ไหนกันเชียว
กันไหนกันเชียว จอดรถเก็บของอะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็วันนี้เป็นวันพักผ่อนเนาะ
ใช่
ก็เลยเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันนะจ๊ะ ซึ่ง
ยังไม่รู้ว่าจะกินอะไร
สภาพก็คือไม่รู้ <laughs> เหมือนเพิ่งตื่นออกมาจากเตียงอะไรอย่างนั้น วันนี้จะพาไปกินอะไรจ๊ะคุณพี่
ก็ขนมปังเช่นเดิม <laughs> แต่อยู่ที่ว่าเป็นอะไร
เลือกไม่ได้ว่าจะกินอะไรนะคะ เราก็จะให้วงล้อทายเอาว่าเราจะกินอะไร อ้าว ไป เอ๊ะ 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 <laughs> โอเค
เบอร์เกอร์คิง
เบอร์เกอร์คิง วงล้อได้เลือกคุณแล้ว
เอามาแต่เสื้อยับยับ เสื้อยับเหลือเกิน รีดตลอดเลย เนี่ยเตียงอ่ะ เขาให้นอนร่วมกัน หนูเก็บหน่อยไหมลูก
ยังไม่ถึงเวลา
<laughs> แล้วเมื่อไหร่จะได้เลิกเก็บ คนคือเราอะตื่นเช้าเพื่อแบบเดินทางอะไรเงี้ยหลายวันใช่ปะเพราะว่ามันก็ต้องเช็คเอาท์ก่อน 11 โมง แล้วคือเราก็แบบนอนเช้าตื่นเช้าจนแบบ 11 โมงแล้วตอนเนี้ยง่วง
ขอร้องคือมึงไม่ได้ขับรถไงขอร้อง
ก็กูเหนื่อยอะ
ขอร้องแกไม่ได้ขับรถเลยแกนั่งเฉยๆ